สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT ครับมาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Mail Outlook ครับกับวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อผู้รับเปิดอ่านเมลใน Outlook.com ครับพอดีมีคนสอบถามมาช่องทาง YouTube วิธีการตั้งค่า Outlook นะครับ .com นะครับเวลาเราตั้งค่าในการส่งเมลไปหาคนอื่นนะครับแล้วอยากรู้ว่าคนอื่นรับเมลแล้วอ่านหรือยังนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเป็นเมลสำคัญนะเขาอยากรู้ว่าเมื่อเขาส่งไปปุ๊บเนี่ยเขาอ่านหรือยังหรือถ้าเกิดเขายังไม่อ่านเดี๋ยวเราจะได้โทรติดตามได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Outlook.com นะครับเวลาอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยนะครับของฟังก์ชันของ Outlook เนี่ยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับซึ่งตั้งค่าได้ง่ายและสะดวกด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งค่าการแจ้งเตือนใน Outlook กันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งค่าอีเมลใน Outlook.com นะครับในการตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อผู้รับอ่านอีเมลแล้วนะครับให้ตอบกลับมานะครับขั้นตอนก็คือนะครับเข้ามาที่ในตัวของอีเมล Outlook ของเรานะครับจากนั้นมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าตรงนี้นะครับที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับมาที่หัวข้อจดหมายครับจดหมายก่อนนะครับมาที่จดหมายเสร็จแล้วนะครับมาที่หัวข้อการจัดการข้อความครับการจัดการข้อความนะครับ นี่ครับกดเข้าไปนะครับแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ครับการแจ้งเตือนเมื่อผู้รับเปิดอ่านนะครับเนี่ยฮะหัวข้อนี้เลยครับการแจ้งเตือนเมื่อผู้รับเปิดอ่านนะครับเราก็เลือกเลยครับว่าต้องการแบบไหน 1 ถามก่อนแล้วก็ส่งการตอบกลับนะครับก็คือให้เขาถามเขาก่อนนะครับว่าจะส่งไหมนะครับอันนี้ก็คือสามารถเลือกได้นะครับบางคนอาจจะอ่านแค่ผ่านๆก่อนยังไม่ได้อ่านรายละเอียดก็คือเขาอาจจะเลือกว่าไม่ตอบกลับก็ได้นะครับหรือส่งตอบกลับเสมอนะครับอันนี้เราสามารถเลือกได้หรือไม่ส่งตอบกลับก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับบางครั้งก็คือถ้าเกิดส่งตอบกลับนะครับเราอาจจะได้อีเมลขยะใช่ไหมเราก็อาจจะบอกว่าไม่ต้องส่งตอบกลับก็ได้หรือส่งตอบกลับเสมอก็ได้แล้วเราต้องการแบบไหนก็กดเลือกแล้วบันทึกแบบนั้นนะครับขั้นตอนง่ายแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่ถามมาว่าเอ๊ะตั้งค่ายังไงก็ลองนำเทคนิคนี้ไปนะไปตั้งค่าดูแล้วก็ลองใช้งานกันดูกับตัวอีเมล Outlook.com นะครับสำหรับการให้มีการแจ้งเตือนเมื่อผู้รับเปิดอ่านแล้วนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยครับอยากสนับสนุนเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ